หวัดดี สบายดีครับพี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะ บ่าวคอนสารก็อยากได้ของแบบนี้แหม ก็เลยมาลองรีวิวเบิ่งว่าพี่น้องสิมีข้อมูลหลายปานใดเนาะ ตอนนี้แหม อุปกรณ์การไลฟ์สดการอะไรซี้นะ แต่ว่าก็บ่มั่นใจนะว่ามันราคาประมาณจักบาท นี่ ตัวนี้ มันปรับได้หลายอย่างแหม มันปรับได้พอดี สำหรับบ่าวคอนสารว่าน่าสิพอดี ในการถ่ายคลิปทำอาหารทำนั่นทำนี่อะ อยากรู้ว่ามันราคาประมาณจักบาทเนาะ ผู้ใดมีราคาถูกๆ หรือว่ามีข้อมูลแนะนำก็บอกบ่าวคอนสารแหน่เด้อ นี่ ตัวนี้ เหตุผลที่ว่ามักก็คือว่ามันปรับได้นะ เราจะปรับลงแบบนี้ก็ได้ แม่นบ่ นี่ เฮาสิปรับตรงนี้ก็ได้ คันเฮาถ่ายคลิปอยู่ เฮาก็กดมันลงไป หรือเฮาสิหันซ้ายหันขวาซี้แหม มันได้ 100 ทิศ มันเป็นนี่ก็ 360 องศาเลยแหม เนี่ย ก็เลยมัก ผู้ใดมีข้อมูลบอกบ่าวคอนสารแหน่เด้อครับ รบกวนช่วยบอกหน่อยนะครับ ว่าอุปกรณ์ตัวเนี้ย หาซื้อได้ที่ไหนในราคาถูกๆ ถูกแบบดีมีคุณภาพนะ บ่แม่นว่าถูกแล้วไม่มีคุณภาพก็บ่อยากได้ปานใดเด้อ อันนี้ก็คือเป็นแค่ความฝันเนาะ ก็ยังบ่ทันมีงบซื้อดอกครับ เพราะว่าตอนนี้บ่าวคอนสารยังบ่ทันได้มีเงิน ช่วงนี้ก็ทำแบบอันนี้ไปก่อน นี่ ตัวนี้มันน่าจะสามารถทำกล้องถ่ายกล้องบวกลบอะไรได้นะเนี่ย ตัวนี้มันมีอุปกรณ์เสริมอะไรไม่รู้ แต่บ่าวคอนสารก็ยังไม่เข้าใจ เพราะยังไม่ได้ถามพี่พนักงานขายว่าเขาใช้ยังไง ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าราคามันกี่บาทเนาะ อยากได้ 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 สิหาเงินไสมาซื้อเนาะทีนี้ ดีไหมครับนี่ มันปรับได้ 360 องศาเลยอะ <coughs> พี่น้องว่าจั่งใด โอเคบ่ เฮาสิหุบขามันก็ได้บ่ล่ะเนี่ย เนี่ยเอา อยากให้ขามันประมาณนี้ เฮาก็กลับได้ เอา อยากให้มันอาสุด เฮาก็กางมันออก เวิร์กนะ สำหรับบ่าวคอนสารว่ามันเวิร์ก <sighs> เกิดมาคืออยากได้นั่นอยากได้นี่แท้เนาะ ในการทำช่องทำหยังก็ได้ เอา เนี่ย เห็นบ่ มันตอบโจทย์สำหรับบ่าวคอนสารเลยพี่น้อง ฝากเด้อ ผู้ใดมีข้อมูลก็รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปให้แหน่ว่าเฮาสิไปหาซื้อได้ทางใด แต่ว่าเอาประหยัดประหยัดเด้อ เพราะว่าบ่าวคอนสารทันได้มีงบหลายตอนนี้ ทั้งซื้ออาหารมาถ่ายคลิป ทั้งกิน ทั้งซื้อของให้เบิ่งเนาะ บางเทื่อมันก็ต้องมีทุนมีอะไรบ้าง ฝาก FC พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ไลฟ์สด เข้ามาคอมเมนต์ให้แหน่ อยากได้ที่สุดเลยครับ อันนี้ตอนนี้ก็คือผมอยู่ในห้างแล้วนะครับ อยู่ที่ทำงานแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเปิด เราก็แอบมาถ่ายทำนิดนึง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ คันถ้าทักษะการพูดการจาคำพูดใดๆ ที่บ่าวคอนสารพูดไม่ดี หรือพูดแล้วไม่ลื่นหู ฝาก FC ทุกท่านนะครับ คอมเมนต์มาได้เลย ยินดีรับฟังทุกอย่างครับ คลิปนี้ก็แค่ว่าความฝันที่อยากจะได้ขาตั้งกล้องเอาไปไว้เผื่อเราถ่ายทำคลิปเองโดยที่ไม่ต้องมีตากล้อง หรือว่าเราสามารถที่จะตั้งกล้องเองอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าช่วงที่เราไปนั่งทานอาหาร เราก็ได้มีมุมกล้องดีๆ มุมดีๆ ให้ได้ FC ได้ดูเนาะ ฝากด้วยเด้อ ผู้ใดมีข้อมูลก็ดีเนาะ ว่าไงบ่าวคอนสารนี่ใช้ได้หลากหลายภาษาในการทำคลิปเนาะ ภาษาอีสานก็เว้าได้ครับ ภาษาไทยคอนสารหรือว่าไทยเลยเนี่ย ก็สิเว้าได้คือกัน ฮั่นแนวแม่นบ่ คันถ้าเป็นไทยเลยอะ ที่ลงไทยให้ เลยก็หลาอะไรแม่นบ่ ของเขาก็หลาอะไรประมาณนี้นะ ภาษาแต่ละภาษาเนาะ มันก็บ่คือกันดอก จุดประสงค์ใจหลักของคลิปนี้ก็คือบ่มีหยังดอก แค่บ่าวคอนสารอยากได้ตัวนี้ซื่อๆ อยากได้ตัวตั้งกล้องแบบนี้แหม ก็เลยมาหาลองถ่ายทำคลิปเบิ่งว่า FC สิมีข้อมูลให้บ่าวคอนสารบ่ ว่ามันสิเกิดปฏิกิริยาจั่งใดแด่ ว่าถ้าใส่ขาตั้งกล้องตัวนี้มันสิแข็งแรงบ่ สิเกิดเอฟเฟกต์แบบใดแด่หลังจากที่เราใส่ไป ผู้ใดมีข้อมูลก็รบกวนแหน่เด้อครับ คลิปนี้ บ่าวคอนสารก็บ่มีหยังหลาย ก็แค่นี้นะ แค่อยากฮู้ซื่อๆ ก็เลยมาถ่ายทำคลิปให้เบิ่ง คลิปนี้อาจสิบ่ยาวปานใดดอกครับ ใกล้แล้วครับ ห้างใกล้สิเปิดแล้วล่ะ เนี่ย ถามว่ามันมีหลากหลายอย่างบ่ มันก็มีหลากหลายอย่าง แต่บ่าวคอนสารมักตรงนี้แหม ที่มันปรับได้ แล้วก็มันหมุนได้รอบทิศเลยอะ เฮาสิหมุนไปแบบนี้ก็ได้แหมเนี่ย หมุนได้เบิดเลย โดยที่คนอยู่เฉยๆ <coughs> เอาละเนาะ สาระเริ่มสิบ่มีแล้วล่ะ <coughs> ห้างใกล้สิเปิดแล้วครับ ผมสิเตรียมความพร้อมแล้วเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องแหน่ว่าเฮาสิควรและขาตั้งแบบใดดี บ่าวคอนสารก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ขออนุญาตเก็บคืนของเพิ่นก่อนเด้อ เพราะว่าห้างก็สิเปิดแล้ว เฮาก็ต้องไปเตรียมความพร้อมแล้วครับ เนี่ย อันนี้คือมาแอบถ่ายของพี่เพิ่นเนาะ ว่าเฮาสิเอาจั่งใดดี ซื้อหรือบ่ซื้อ หรือว่ารอให้มี FC ติดตามครบ 1,000 ก่อนถึงจะซื้อ สองจิตสองใจแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวคอนสารเอาเก็บไปนอนคิดก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้แหน่ว่าบ่าวคอนสารสิควรจะเฮ็ดจั่งใดดี มันคิดบ่ออกแหม เพราะว่าบางเทื่อคิดผู้เดียวเนาะ เฮาก็คิดบ่ได้รอบคอบจนปานนั้นดอก เผื่อมี FC แบบมีไอเดียดีๆ ก็แนะนำบ่าวคอนสารแหน่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนห้างเปิดนะครับ ฝากช่องบ่าวคอนสาร เดอะซีรีส์ด้วยนะครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาที่นี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ